พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารมีขนาดใหญ่ถึง 11 ห้อง วางตัวตามแนวโคจรของพระอาทิตย์และพระจันทร์จากทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก และตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระวิหารหลวง พระอุโบสถจึงเปรียบดั่งชมพูทวีปจากเรื่องราวในไตรภูมิ หน้าบันพระอุโบสถด้านทิศตะวันออกจำหลักภาพพระอาทิตย์เทพแห่งแสงสว่างทรงราชรถเทียมราชสีห์ในพื้นวงกลมประดับกระจกสีแดง ส่วนหน้าบันทิศตะวันตกจำหลักภาพพระจันทร์ทรงราชรถเทียมม้าในพื้นวงกลมประดับกระจกสีเงิน พื้นลายหน้าบันทั้งสองด้านมีลายกรอบคั่นกลางเหมือนลายพระอาทิตย์พระจันทร์และลายใบเทศหางโตประดับกระจกหลากสีสลับกัน พระอุโบสถหลังนี้จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระอุโบสถทิวาราตรี กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย